ครับผมเซลแม็กนะครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ผมมาส่งมอบรถด่วนนะครับ รถที่เพิ่งลงเมื่อวานที่แจ้งไว้ให้ดูในรีวิว ออกรถได้เลยทันทีนะครับ ออกรถกับผมเจ้าของรถอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ยครับ
ชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรครับ
อุดมเดชแดงเท้าครับ
นี่ครับคุณอุดมเดชแดงเท้านะครับผมวันนี้รอรถนานไหมยืนยันให้หน่อยออกรถกับผม ได้รถไวไหม
ไวครับไม่ถึงเดือนครับ
ได้ไวด้วยครับไม่ถึงเดือน แล้วก็โปรโมชั่นได้ครบตามที่ตกลงกันไว้นะครับ
ครับ
ใครอยากออกรถกระบะ ISUZU นะครับหรือ MU-X นะครับติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ 0898442441 นะครับ ผมขออนุญาตไปส่งมอบรถกับคุณอุดมเดชแดงเท้าและครอบครัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ